อ้าวอาร์ตเป็นไรทำไมหน้าซีด
อ่านผลตรวจสุขภาพพี่จิตใจมันห่อเหี่ยวมากเลยอะ น้ำตาลสะสมไขมันในเลือดไขมันเลวพุ่งทุกตัวสงสัยช่วงเนี้ยผมใช้ชีวิตหนักไปหน่อย
ๆอ่ะอ่ะพอดีเลย วันที่ สิบถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้ ทิสโก้เขาจะจัดงาน TISCO Healthcare Fair สองพันยี่สิบห้า ที่อาคาร Tisco Tower รู้ไหมว่าเขาจัดมา สาม ปีต่อเนื่องแล้วนะ เขามีบริการตรวจฟรีทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมอง หรือว่าตรวจมวลกระดูก แล้วก็ประเมินภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ตรวจสภาพผิวหน้าก็มีนะ
แล้วถ้าผมสงสัยอยากถามลึกๆล่ะพี่
มีคุณหมอจากโรงพยาบาลรามาจุฬาศิริราชด้วยนะ ถ้าเกิดอาร์ตมีคำถามอะถามช่วงนี้ได้เลย ถ้าเกิดอาร์ตรู้สึกหน้าแห้งอะในงานอะเขาก็ยังมีโปรสกินแคร์แบรนด์ดังด้วยนะ แต่ถ้าอาร์ตอยากตรวจสุขภาพเพิ่ม เขาก็มีแพ็กเกจลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย และภายในงานอะเขาก็ยังมีขายอาหารเครื่องดื่มแล้วก็กิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วย
แล้วงานเนี้ยเขาจำกัดแค่เฉพาะพนักงานในตึกหรือเปล่า
มาได้เลยทุกเพศทุกวัยแล้วก็มากันได้ทุกคน
อ่ะอ่ะจดก่อน TISCO Healthcare Fair ที่อาคาร Tisco Tower ถนนสาทรเหนือเจอกันครับ